หงส์ดึงหัวหอกเบอร์ 9 แผนจริงจัง หลังพลาดเยอเกเรส นูนเยสมีสิทธิ์ย้าย โคนาเต้กับแม็กอลิสเตอร์คือกุญแจ บาเยิร์นยื่นข้อเสนอดีอาร์สรอบใหม่ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่หงแดงอัปเดต รายการข่าวลิเวอร์พูลที่ครบเครื่องเฉียบทุกจังหวะ วันนี้เรามาว่ากันเรื่องตลาดกองหน้าชัดเจน โอกาสย้ายทีมของดาร์วิน นูนเญซ สถานการณ์โคนาเต้กับเรอัลมาดริดและแม็กอลิสเตอร์ยังอยู่ต่อ เตรียมตัวเตรียมใจแล้วไปลุยกันเลย หัวหอกเบอร์ 9 ตัวจริง ริชาร์ด ฮิวส์ผอ.สายเลือกนักเตะของลิเวอร์พูลบอกตรงว่าเอาไหมเบอร์ 9 สายเป้ามากๆ มาทดแทน ตัวเลือกเด่นที่กำลังพิจารณาได้แก่ อเล็กซานเดอร์ อีซัก นิวคาสเซิล อูโก เอกิติเก้ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต นิโคลัส แจ็กสัน เชลซี ทีมอยากได้หัวหอกที่บรรจงจบสกอร์มากกว่ากองหน้าสไตล์ตัวหลอกแผงหลัง มันต้องยิงให้สม่ำเสมอ ถึงจะตอบโจทย์ระบบ 4-2-3-1 ของอาร์เน่ สล็อต อีซักเพอสไตล์คลาสสิกที่หงต้องการ ส่วนเอกิติเก้คือพรสวรรค์ที่ยังพัฒนาได้ ดาวิน นูนเยส จุดเปลี่ยนกรณีขาย ลิเวอร์พูลประเมินว่านูนเยสยังไม่ตอบโจทย์เรื่องประตู สื่อข่าวว่านาโปลีหรืออัลฮิลาลอาจยื่นข้อเสนอน่าสนใจ ถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสม ทีมอาจปล่อยเขาออกทันที เพื่อทุ่มให้เป้าหมายเบอร์ 9 นี่อาจเป็นจังหวะปล่อยของที่ยังไม่ลงตัว เพื่อรับของใหม่ที่ใช่กว่า ถ้าได้ราคาดีและสโมสรเชื่อว่าอีซักหรือเอกิติเก้ดีกว่า ก็อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ อิบราฮิมา โคนาเต้ เรอัลจ้องหนักทั้งซื้อฟรี เรอัลมาดริดอยากได้ตัวโคนาเต้แบบฟรีเมื่อสัญญาหมดในปี 2026 หรือในซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัว 50-60 ล้านยูโร ลิเวอร์พูลตั้งไว้สูง แต่เราลดราคาได้ประมาณ 20-25 ล้าน ถ้าต้องการเร่งดีล หรืออาจใช้โรดริโก้เพิ่มด้วยในข้อเสนอแลกตัว สถานการณ์นี้คือเสี่ยง เพราะถ้ารอสัญญาหมดตามตีกรอบ แล้วยังไม่ต่ออาจเสียฟรี ซึ่งไม่ต่างอะไรกับกรณีของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แต่ขายตอนนี้ก็ต้องการกองหลังใหม่มาแทนทันที การตั้งราคาแบบสมเหตุสมผล คือเครื่องมือให้ทีมควบคุมดีลได้ แม้ว่าเรอัลจะมีกลยุทธ์ชัดเจน แม็กอลิสเตอร์อยู่ต่อ แม้ถูกจีบหนักจากยุโรป มีข่าวว่าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ถูกเรอัลและบาเยิร์นสนใจ แต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธและต่อสัญญากับลิเวอร์พูล ค่าตัวที่ตั้งไว้ 100 ล้าน ยังไม่มีใครพร้อมจ่าย แม็กอลิสเตอร์นั้นคือหัวใจของแดนกลางทีม นี่คือจุดที่สร้างความมั่นใจให้แฟนหงส์อย่างมาก การอยู่ต่อของแม็กคือการแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในระบบของสล็อต ที่สำคัญคือปฏิเสธข้อเสนอหนักแบบนี้ย่อมแสดงถึงความมุ่งมั่นของทีม บาเยิร์นยื่น 52 ล้าน พร้อมถึง 60 บวกโบนัส แหล่งข่าวบิลส์ 15 กรกฎาคม 2025 ระบุว่าบาเยิร์นเสนอค่าตัวเบื้องต้น 52 ล้านยูโร แบบ Official แล้ว พร้อมกำลังเจรจาขยายเพิ่มเป็น 60 ล้านยูโร บวกโบนัส ตามแนวทางที่ก่อนหน้าเคยตกลงกับดีอาซไว้ บาเยิร์นบอกเขายืนสูงสุดแน่นอนที่ 60 ล้านยูโร โบนัสนอกเหนือจากนั้น และดีอาซอยากย้ายเอง หลัง Gentleman's Agreement กับหงส์ยังคงใช้ได้ตามเดิม ล่าสุด บาเยิร์นยังอยากได้ แต่ลิเวอร์พูลยังดันทุรัง ทาง Sky Sports รายงานว่าทีมยังยืนยันเขาไม่ขาย และไม่มีการเจรจาขั้นสูงหลังปฏิเสธข้อเสนอมาก่อนหน้านี้ หงส์ตั้งค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 80 ล้านยูโร นั่นคือราคาที่ต้องจ่ายถ้าอยากได้จริงๆ พร้อมกับโบนัสตามข้อตกลงเบื้องต้นกับดีอาซบาเยิร์นเดินเกมชัดเจน พร้อมจ่ายถึง 60 ล้านบวกโบนัส เพื่อเร่งปิดดีล ชี้ให้เห็นว่าพวกเขาอยากเสริมปีกซ้ายจริงจัง หลังเสียมูเซียล่าไปก่อนหน้านี้ ดีอาซเองก็เอาด้วย มีข่าวว่าพร้อมผลักดันย้าย เพราะอยากได้สัญญาใหม่หรืออยากทำฝันในเยอรมนี แต่ตอนนี้จุดตัดอยู่ตรงไหน หากหงส์ไม่คิดปล่อยบอลเงินถึง 60 ล้าน ยังห่างจาก 80 ล้าน บาเยิร์นจะต้องเป็นฝ่ายถอย หรือยอมจ่ายให้ครบข้อกำหนด มันคือจุดลุ้น บาเยิร์นยื่น 52 ล้าน พร้อมอัพเป็น 60 ล้านบวกโบนัส เพราะอยากได้เร็ว ลิเวอร์พูลยังดันทุรัง ต้องการ 80 ล้านถึงจะปล่อย ดีอาซแจ่มชัด อยากย้าย พร้อมผลักดันดีลของตัวเอง สรุปจบ EP เป้าหมายตลาดวันนี้คือ หัวหอกเบอร์ 9 ตัวจริง ชัดเจนขึ้น ตัวเลือกที่เน้นคืออีซัก เอกิติเก้ แจ็คสัน หากขายนูนเยสได้ ทีมจะรุกตลาดเป้าหมายใหม่ทันที โคนาเต้คือคนที่เรอัลต้องการ ไม่ว่าจะฟรีหรือจ่ายตอนนี้ แม็ค อัลลิสเตอร์อยู่ต่อคือข่าวดีที่สร้างความอุ่นใจให้แฟนบอล คุณเห็นด้วยหรือเปล่าว่าดีอาซควรย้ายทีมตอนนี้ คอมเมนต์เลยที่ใต้คลิป หรือในเพจของเรา อยากฟังความคิดเห็นทุกคนครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหงแดงอัปเดต แล้วคลิกกระดิ่งไว้ด้วยเด้อ เดี๋ยวมีข่าวเด็ดทันใจทุก EP You never walk alone.